นโมมิพุตธเตชะสารตานตยธรรมมิกาเตจะปัสสิติปัสสิทธิวานารายปารามิสุราสิติพรหมาจะอินทาจะจตุโลกคัมภี ระคข้าหาสมุทาผู้ตุงขังข้าจะสารัมภาใจยาปาสีทิปาวันตุเตใจยาใจยาทอรณีทอรณีอุทาทีอุทาทีนาทีนาทีใจยาใจยาขาคนละตลละนิใสนิไรใสเสนนเม รุราชพนนรธีชัยยชัยคัคพีประสมพีนาเขนทานาคีปีสัตยพูตากาลีชัยยชัยตุลนิมิตาโรจีชัยยชัยสิงกีสุธาธานามุคาชาชัยยชัยวรุณนามุ